ฟิล์ม
ครับผม
กับพวกเราอ่ะ
อ่ะรูปฉลองวันเกิดเป็นยังไงบ้างรูปแบบว่าเออ
มันอลังการอะไรขนาดนั้น
อะไร
หมายถึงว่างานที่จัดใช่ไหมครับ
อ่าไม่เอารูปเลย รูปเป็นลูกๆอ่ะ
ครับ รูปเป็นลูกๆมันมีกี่ลูกอะครับ
เออ แปดเอ้ยหก
จำไม่ได้ต้องลองนับดู
ต้องลองนับ
นะ
อย่านะคะฟิล์มฮาลาฟิล์มนะคะ
อย่านะคะ
อ่ะเป็นยังไงบ้างกับพี่ฟิล์มอะไรที่มันเป็นแรงบันดาลใจที่เรารู้สึกว่าต้องอดอาหารขนาดนั้น
ครับ เราไม่ได้อดอย่าอย่าคิดว่าผมอดอาหารผมได้กินอิ่มสามมื้อ
อ่า
สารอาหารครบถ้วน คืออย่างแรกเลยมันจุดเริ่มต้นมันคือเราอยากหุ่นดีมานานแล้วแล้วก็ประจวบเหมาะกับโปรเจกต์แม่หยัว ซึ่งมันเป็นละครพีเรียดซึ่งคิดว่าน่าจะได้ถอดเสื้อบ่อยมากก็เลยอยากที่จะ ปั้นหุ่น ให้ดีที่สุดเท่าที่สามารถทำได้ในครั้งหนึ่งในชีวิตก็เลย เอ๊ะมันใกล้วันเกิดด้วยก็เลยถือว่าเป็นของขวัญวันเกิด ชิ้นใหญ่ให้กับตัวเองเลย
นี่คือที่สุดในชีวิตแล้วหรือยัง
ที่สุดในชีวิตแล้วครับ
โอ
อันนี้ firm ไปเยอะมากไหม
คือ้เป็นร่างทองที่สุดในชีวิต
ตอนตอนนั้นร่างทองแล้วกำลังไปร่างต่อไปแล้ว
ว้าวตั้งต่อไปคือ
ก็มันลดไปแล้วก็เราเพิ่มให้ใหญ่ขึ้น
อ๋อ
อ่าแต่ว่ามันใช้เวลาแค่เดือนครึ่งแบบ
ใช่ครับหกสัปดาห์
อธิบายว่ามันเดือนครึ่งมันต้องทำแค่ไหนมันถึงจะแบบ
สัปหกสัปดาห์จริงๆและจริงๆหกสัปดาห์ที่ตาม diet อย่างร้อยเปอร์เซ็นต์จริงๆคือ หกสัปดาห์คืออาหารกินตามโปรแกรมเป๊ะ cardio ตามโปรแกรมเป๊ะ
เออ
ก็วิเดินผมเดินชันบนลู่อะครับเดินเร็ว เฉลี่ยประมาณ อาทิตย์หนึ่งวันสิบถึงสิบสองชั่วโมง ข้าวข้า ข้าวประมาณห้าหกช้อนต่อมื้อ
อ๋อ
ข้าวห้าหกช้อน
ใช่ครับ
แต่ว่ามันมันไม่ทำให้เราลำบาก
ต่อมื้อต่อมื้อนะไม่ใช่ต่อวันต่อมื้อ
ต่อมื้อต่อมื้อก็คือแค่สามมื้อหรือว่า
สามมื้อครับ
เออ
ต่อมื้อต่อมื้อแค่สามมื้ออ๋อใช่กินสามมื้อ
ใช่จับมือ
มันมันไม่ได้ทำให้เราแบบลำบากหรือโหยหรืออะไร
หิวเหรอ
ไม่ครับเพราะว่าทดแทนมาด้วยเนื้อสัตว์ที่เยอะ
อ่าไม่งั้นถามจริงฟิล์มต้องใช้ความอดทนแค่ไหน มันใช้คำว่าอดทนได้ไหม
แรกๆอ่ะแรกๆที่เริ่ม diet จริงๆอดทนครับหลังๆมีความสุข เพราะเรา enjoy กับการ diet
อ่า
เราอยากไปให้ถึงเป้าหมายแล้วมันก็มีความสุขที่แบบที่ที่จะ diet แล้วก็ไปให้ถึงเป้าหมาย
จากเท่าไหร่ถึงลดลงมาเหลือเท่าไหร่
จากหกสิบ ภายในหกสัปดาห์จากประมาณหกสิบแปดหรือหกสิบครับ
โอ้ แปดโล
ใช่
นี่หลังจากนี้คุณก็ train ให้เพื่อนๆได้แล้วสิ
ก็ยังไม่ได้ expert ขนาดนั้นก็เป็นคนที่
เออ
expert เรื่องวินัยแล้วกัน
อ่า
expert เรื่องวินัย
อ่า
เออ
แล้วจริงๆเราต้องสตาร์ฟร่างทองนี้ไว้ยังไงบ้างหลังจากเนี้ย
จริงๆต้องไปร่างต่อไปแล้วครับต้องเพิ่มไซส์
อ๋อ
ตอนแรกมันลีนใช่ไหม
ตอนแรกมันมัน lean แต่จะให้ lean แต่ว่าใหญ่ขึ้นนิดหน่อย ใช่ครับ
อ่ะอยากใหญ่ส่วนไหน
อยากให้ใหญ่
เอ๊ะ
หมายถึง
ส่วนไหนอยากให้ใหญ่ส่วนไหน
กล้ามเราอะเราอยาก
ไม่ใช่หมายถึง อะไรเออ
ทุกส่วนเพราะว่าตอนแรกคือมันมันลงไปแปด
เออ
แปดกิโลในหกสัปดาห์คือมันมันมัน มันลีนจริงแต่ว่าบางส่วนมันผมผมว่ามันยังเล็กไปไม่ว่าจะไหล่หลัง
อ๋อไล่อ่า
ขาเองก็ตาม
เล็ก
ทำไมเราไม่มองข้างบนเลยคุยคุยกับผมมองหน้าผม
ก็มือบอกว่าอันนั้นเล็กก็เราดูมือว่ามือมันไปตรงไหนเล็ก
ขาใกล้ไปขา
ก็ดูขาให้ดูอืมอืม
อืม
แล้วจริงๆเป็นไงบ้างพอลงรูปไป feedback เป็นยังไงบ้าง
feedback ก็ดีครับ feedback ก็ดีทุกคนชอบ
หน้ามืดเลย เอออ่า
มีอีกหลายเซตไหม
อุ้ยอะไรเหรอ
ยังมีเก็บมียังมีเก็บไว้อีกไหม
ยังมีเก็บไว้อยู่ครับยังมียังไม่ได้ปล่อยยังปล่อยไม่หมดครับ
อ่ะรูปที่ลงนี่คือไม่มีการ retouch ไม่มีอะไรเลย แค่ทำให้มันชัดขึ้นเท่านั้นใช่ไหม
มา ใช่ครับไม่มีการ retouch ครับ
อืม
เลิศ
ไม่ไม่ตัดแปะ
จะมีในละครหรืออะไรอย่างนี้จะมี
อ่ะในในในแม่หยัวเราจะได้เห็น
ในแม่อยู่ได้เห็นแน่นอนครับ
เห็นร่างนี้หรือเปล่า
โอ้ร่างนี้เลย
หรือว่าใหญ่กว่านี้นิดนึง
ร่างนี้หรือว่าเป็นร่างต่อไปเราก็ไม่รู้เป็นร่างทองร่างที่สอง
อ่า
โอ้ย
จริงๆพอมีร่างนี้พี่สันเขาว่ายังไงบ้าง
ก็จริงๆ จริงๆหลายๆคนเป็นห่วงเพราะว่าด้วยด้วยระยะเวลาที่มันลดลงอย่างรวดเร็วมันคือหกสัปดาห์ในแปดกิโลในหกสัปดาห์บางบางคนก็เป็นห่วงในเรื่องของสุขภาพแล้วก็ ช่วงช่วงกระบวนการ diet มันจะทำให้หน้าเราค่อนข้างแบบเหมือนสูญเสียน้ำในร่างกายไขมันในร่างกายอย่างรวดเร็วมันทำให้บางทีหน้าตอบเกินไปแบบหลายๆคนก็เป็นห่วง
อืมในหกเดือนมันมีวูบมีอะไรมั้ย
หกสัปดาห์
เอาสัปดาห์มันมีวูบมีอะไรมั้ยหรือว่า
หกสัปดาห์
อืม ไม่มีครับไม่มีกำลังคิดอยู่ไม่มี
อ่าคุณ
ก็คือแบบดูแลตัวเองแข็งแรงดี
ไม่มี ใช่ครับแต่ว่าก็ยอมเสียสละหลายๆอย่าง
อาทิเช่น
เพื่อผลงานอาทิเช่นออกไปเที่ยวกับเพื่อนออกไปกินข้าวนอกบ้านเพราะว่า
อ่า
ในในหนึ่งอาทิตย์จะได้กินข้าวนอกบ้านคือมื้อเดียว มื้อเดียวแค่มื้อเดียวเลย อีกยี่สิบมื้อคือคือเป็นอาหารที่เตรียมเอง
เออ ก็คือเน้นกินเนื้อสัตว์
ใช่ครับ
โปรตีนคาร์โบน้อยลง
ใช่ครับก็เป็นอาหารที่ตวงทั้งหมดเป็นเป็นเฉพาะช่วง diet แต่พอพอเราจบ diet เสร็จแล้วอ่ะเราก็เพิ่ม เพิ่มปริมาณอาหารขึ้นมาอีก
แล้วตอนนี้ต้องลดอะไรมันมี cheat day ไหมหรือว่าหมูกระทะไม่กินแล้วหรือว่ายังไง
ทุกวันนี้ก็กิน บ่อยมากเลยเมื่อวานเพิ่งกินไอติมไปแปดลูก
โอ้ เริ่มเริ่มกลับมากินแล้วกลับมาปกติแล้ว
ใช่ก็เริ่มเพิ่มหน่อยก็เทรนเนอร์เขาเทรนเนอร์เขาให้โควต้าเราก็กินให้ใช้ให้คุ้มกับที่เราอดไป
เออ เออได้ถามแฟนๆไหมบอกว่าชอบร่างไหนมากที่สุด
เขาก็ชอบทุกร่างแหละ
เอ้ย
ชอบร่างหรือชอบฟิล์ม
บ้า
ชอบผม
เออ
บ้านะ
เอออยู่เป็น
แล้วแล้วพอต้องเล่นแม่อยู่เราต้องสตาร์หุ่นนี้ไว้เนี่ยเพราะมันต้องถ่ายตั้งเกือบครึ่งปีใช่ไหม
ใช่ครับจริงๆจริงๆไม่ได้รู้สึกว่าถูกสตาร์ฟแล้วรู้สึกว่า เป็นเป็นวิถีชีวิตตัวเองไปแล้วหมายถึงว่าการกินคลีน
อืม
ตอนนี้มันคือการการกินคลีนสำหรับผมมันคือมันคือการกินอาหารปกติแล้วอะ
อืม ถ้าถามในแง่ของสุขภาพดีมันได้อะไรกลับมาบ้างนอกจากหุ่น
หนึ่งคือผมรู้สึกสบายตัว
อืม
สองคือได้ออกกำลังกายเป็นประจำคือก็เดินบนลู่ เฉลี่ยก็ช่วงนั้นก็ประมาณสอง สองชั่วโมงต่อวันก็ มันก็ทำให้หัวใจเราแข็งแรงขึ้นเลือดสูบฉีดมากขึ้นทุกสิ่งทุกอย่างมันก็รู้สึกว่ามันมันสดชื่นขึ้นกระปรี้กระเปร่านอนหลับดีระบบต่างๆในร่างกายก็ดีขึ้น
อืม
และโซเชียลแตกด้วย
ครับ
ช่วยแต่งเลย
แตกเลย
แตกเลยซ่อมยัง
โซเชียลโซเชียลโซเชียล
ตอนนี้ก็เหมือนเป็นข้างออกกำลังกาย
เออ
ผมว่ามันเป็นความสนุกมากกว่าไม่ถึงกับคลั่งหรอกว่างก็ไปถ้าถ้าอาทิตย์ไหนไม่ได้ว่างแบบไม่ได้สะดวกจริงๆก็คือแบบมีงานก็คือก็ skip ไปก่อน
เออ
แต่ว่าเรื่องอาหารผมจะค่อนข้างซีเรียสเพราะว่า ตอนเข้าใจว่าตอนเอาออกมันยากแค่ไหน
อ่ะพี่เออพี่แจมพี่แจมแจมว่า
เออ
น้องค่ะ
ไงบ้างเออน้องแจมน้องแจม
น้องค่ะ
เขาว่ายังไงบ้างเพราะว่าตอนนี้หุ่นน้องก็แบบว่าเปปังมาก
น้องว่าไงบ้างคะ
ครับ
เออ
ชวนกันไปออกกำลังกาย
เออ
ชวนแล้วเขาบอกว่ากำลังตามมาอยู่เราก็คาดหวังได้แล้วนะครับว่าจามาชตาก็จะมีมีซิกแพคเหมือนผม
เออ
แต่เมื่อไหร่ต้องไปฟังจากปากเขาเอง
เออจริงๆเรามีการบอกไว้ว่าเดี๋ยวพี่เป็นโค้ชให้
เออ
ไม่
ไม่ไม่ด้วย
เพราะว่าชวนแล้วเขาบอกว่ามันไกลบ้านเขา
อ๋อ
ไม่ใช่อะไรหรอกคือชวนแล้วคือ
ก็คือเราเล่นในเมืองบ้านเขาอยู่ไกล
ชวนมาเล่นด้วยกันใช่
แต่จริง
บ้านผมก็อยู่ไกลแล้วผมก็ กระเสือกกระสนไปเล่นในเมืองครับ
อันนี้ฝากบอกเขาหรือบอกเล่าให้ฟัง
เล่าให้ฟังเฉยๆผมหมายถึงผม
เออ
อ่ะแต่จริงๆเขาก็เป็นคนรักสุขภาพก่อนหน้านี้เขาก็มีเป็นแพ็คๆเหมือนกันนะ
เออ เออ
ใช่ครับก็อาจจะเป็นช่วงที่ enjoy eating มากไปหน่อย
อ่าแสดงว่าณตอนนี้แพ็กฟิล์มก็คือใหญ่กว่า
เพราะว่าเป๊ก
ชัดกว่าแล้วกันอย่าใช้คำว่าใหญ่กว่าเลย
อ๋อโอเค ชัดกว่า
แข็งกว่า
แข็งแรงกว่า
แข็งแข็งแรงกว่า
อันนี้ไม่รู้ครับไม่ได้เคยจับ
เออไม่น่าไม่น่าเชื่อไม่น่าเชื่อ
อ่ะ
ไม่เคยจับ
เขินอะไร
เกิดอะไรอ่ะ
ถามเลยไม่อยู่จะได้ถ่ายเมื่อไหร่เพราะว่าตอนนี้
ครับ น่าจะเริ่มในอีกประมาณเดือนสองเดือนข้างหน้านี้แหละครับ
อ่า
เอ อมันมีความยากยังไงบ้างนอกจากต้องเตรียม body แล้วต้องเตรียมยังไงอีก
หนึ่งก็คือมันเป็นเรื่องของประวัติศาสตร์เนาะเราเราอาจจะได้อ่านตามพงศาวดารต่างๆที่ที่มันอยู่ในประวัติศาสตร์ก็คือ คือมันเป็นการตีความที่มันต้องผมว่ามันมีความล้อมาจากประวัติศาสตร์ที่เราเราต้องถ่ายทอดออกไปให้ เขาเรียกว่าอะไรให้ มันถูกต้องถูกต้องก็หนึ่งอีกอีกอย่างหนึ่งคือเป็นอีกมุมหนึ่งที่ถูกตีความใหม่แล้วก็อย่างที่สองคือผมรู้สึกว่า เขาคือ ก็คือหนึ่งคนที่ที่ที่คืออยู่ในพงศาว
มีตัวตนเออ
ใช่เรารู้สึกว่าเราเราต้องถ่ายทอดอย่าง นอกจาก respect ตัวเองแล้วที่เราต้องทำงานอย่างเต็มที่คือ respect ที่เราต้องไปเป็นเขาด้วย
เออ สิ่งที่ยากตอนนี้แล้วก็กังวลตอนนี้ก็คือเรื่องอะไรสำหรับแม่หยัว
ผม สำหรับแม่อยู่ผมผมว่าน่าจะเป็นเรื่องของสภาพอากาศกับเรื่องของของการแสดงนั่นแหละครับเพราะว่าผมรู้สึกว่า มันเป็นมันเป็นละครพีเรียดที่ อิงกับประวัติศาสตร์ ผมว่ามันมันค่อนข้าง sensitive
แต่ของฟิล์มต้องอ่านนี่ใช่ไหม
อ่านบท
ก่อน
อ่านบท
บทสวด
อะบทกวี
บทสวด
บทอะไรอย่างงี้ปะ
บทสวดใช่ มันจะมีหลาย ๆ อย่างที่เราไม่เคยทำ
กังวลเรื่องภาษาการพูดในยุคนั้น
ก็นิดนึงนะ ก็นิดนึง
เหมือนเริ่มใหม่หมดเลยเนอะ
รู้สึกว่ากลัวพูดแล้วมีเขาเรียกว่าคำสร้อยในสมัยนี้ติดไป เพราะว่าเราเพราะว่าเวลาเราเล่นละครปกติอะเราจะเผลอพูดติดไปในละคร อยู่แล้ว แต่ว่าพอเป็นละครพีเรียดซึ่งเกิดในยุคสมัยอยุธยา มันไม่สามารถมีได้เลย
ใช่ก็รอชมรอดู
ก็รอชมรอติดตาม เชื่อว่าไม่ใช่ผมคนเดียวแน่นอนที่ทุ่มเทแล้วก็พยายาม แต่ว่ามีคนอื่น ๆด้วย
นะรอชมนะคะ
รอติดตามครับ
โอเค อ่ะถ่ายรูปนะคะ
สีถ่ายรูปจ้ะ
ขอบคุณค่ะฟิล์ม
เข่าล็อกค่ะ
หนึ่งสอง
ทำงานแต่รีบกลับบ้าน โอ้โห รีบเกิน
ใช่รีบรีบรีบไปแล้ว
ไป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 จะ
ให้เกียรติฟิล์มมันเนี่ย
รถไปแล้วสายสายผัก
ไม่แต่ฟิล์มสนใจซื้อเสื้อ
เอา
มีคนรีบอ่ะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ฟิล์มตรงกลางหน่อย